Nothing can ever change.
สวัสดีค่ะทุกคน พวกเรากำลังเดินทางไปอิตาลีกันนะคะ
About you. I promise I will stay
เส้นทางที่พวกเราจะไปนะคะ ต้องขับรถผ่าน 4 ประเทศเลยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่เยอรมนี ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ไปยังอิตาลีค่ะ
Side by side is how we grow hand in
ไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ
Through these times we'll fall and rise.
ตอนนี้เรากำลังผ่านเส้นทางของประเทศออสเตรียนะคะ เราไม่ได้ขึ้นทางด่วนเพราะว่าไม่อยากเสียตังค่าทางด่วนค่ะ เพราะว่ามันเป็นระยะทางแค่สั้นๆเองนะคะ ก็เลยขับถนนทางหลวงชนบทแทนนะคะ
We go together. It's all I know. Side by side is how we
ตอนนี้เราเข้าเขตสวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ
Through these times we'll fall and rise. We go together. It's all I know. Side by side is how we grow. We go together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 .
แวะพักเข้าห้องน้ำข้างทางแป๊บนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ยังอีกไกล ขออภัยนะคะ กระจกรถแมลงเต็มเลยนะคะ กว่าจะมาถึงที่นี่สะสมแมลงมาเยอะเลย สวยมากๆ Yeah, the Häuser is different. But they are schon viel hoch. เรากำลังขับรถไปยัง ซานเบอร์นาร์ดิโนนะคะ ซึ่งอยู่ บนเทือกเขาแอลป์นะคะ ในฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ ก็สามารถขับรถขึ้นไปบนยังยอดเขาชมความงามของเทือกเขาแอลป์นะคะ แล้วก็จะเป็น ถนน คดเคี้ยวลงมายังด้านล่างนะคะ เส้นทางนี้สวยงามมากๆค่ะ แนะนำให้มาเลยค่ะ Wunderschön, so wie Tulip. Das ist a Damm. Der kommt ganz oben, andere Seite.
แต่ละยอดเขาที่เห็นนะคะก็สูงนะเกือบ 3,000 เมตรขึ้นกันทั้งนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยจังนะคะ สวยงามมากๆอย่างกันในหนัง Jurassic Park เลยนะคะ ภูเขาสลับซับซ้อนนะคะ แล้วก็มีน้ำตกนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ตอนนี้เราขับข้ามเขาลงมาด้านล่างแล้วนะคะ เรากำลังขับรถผ่านทะเลสาบ Lago Maggiore นะคะ ซึ่งครอบคลุมอยู่ในสองประเทศนะคะ คือฝั่งสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ฝั่งอิตาลีค่ะ สวยงามมากๆค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นพรมแดนเข้าอิตาลีนะคะ
Welcome to Italy. Palazzo.
เห็นความแตกต่างระหว่างสองฝั่งประเทศไหมคะ ฝั่งอิตาลีจะมีต้นไม้เขียวๆเยอะกว่านะคะ ทะเลสาบที่เราจะไปนะคะ เป็นอีกอันหนึ่งที่เล็กกว่าอันนี้นะคะ
Nothing can ever change the way I feel about you. I promise I will stay forever close to you. We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Funny how you can
ถึงแล้วค่ะ ที่นี่คือทะเลสาบลาโกดิโอตานะคะ หรือเยอรมันก็จะเรียกว่าออตตาซีนะคะ
of your sweetest smile.
เดี๋ยวเราขับรถไปยังที่พักของเราก่อนนะคะ
It's all I know.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ว่าเราจะนำไปเที่ยวที่ไหนในอิตาลีนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
We'll fall and rise.